เรามีเปลือกหอย เนี่ยเอาไว้ เอาไว้ดูด้วยดูด้วยแล้วก็มาดูสมเด็จหลังตราแผ่นดินเพราะว่า สมเด็จหลังตราแผ่นดินผม แนะนำว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่อยากจะเรียนรู้ดูพระสมเด็จสูตรเนื้อวัดระฆังให้ได้และทีนี้วันนี้เนี่ยก็จะมา ให้ดูว่ามันมี พระที่หลวงปู่นาคสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยมีกี่ขนาดใช่ไหมครับวันนี้มาเร็วไปเร็วหน่อยนึงนะครับก็อยากจะคือ เราจะไม่รู้ ว่า มีกี่พิมพ์นะครับแต่ว่าเราจะมาดูเนื้อหาและมาดูว่า ขนาดของพระมีกี่ขนาดเพราะว่าหนึ่งเลย มีพิมพ์เล็กจิ๋วที่เรียกว่าพิมพ์คะแนน แล้วก็มี พิมพ์กลางแล้วก็มีพิมพ์มาตรฐานนะพิมพ์ใหญ่ปกติแล้วก็มามีพิมพ์จัมโบ้พิมพ์จัมโบ้แล้วก็จะมามีพิมพ์ใหญ่ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์คูอีกโอ้โหคือ ไอ้พิมพ์ต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถจะ จะจะอะไรจะเอามาเป็นตัวกำหนดว่ามันเอ้ยมันใช่หรือไม่ใช่อะไรแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเรารู้ว่า เนื้อของเขาสูตรเนื้อเขาเป็นยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะไปตามหา พระที่เป็นเป็นเนื้อสูตรของวัดระฆังไงพอได้สูตรของวัดระฆังเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเทียบ ดูกับพระสมเด็จที่เพื่อนๆมีนะ คือจะบอกว่าร้อยคนที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ย เขาไม่ได้เริ่มต้นเรียนรู้ดูเนื้อพระก่อน เขาดูแต่พิมพ์แล้วก็ส่งพิมพ์มาแล้วบอกว่า จะเอามาขาย จะขายขายขายแบบ เฮ้ย <laughs> มันก็เป็นเรื่องตลกนะแทนที่ว่าคุณจะมีพระดีๆนะเออ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ใช่ไหมว่าเออ ลักษณะของพระที่เป็นพระแท้ที่มันจะมีมูลค่าจริงๆเป็นของเก่าจริงๆเป็นอย่างไร แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ เออ คน ไม่สนใจที่จะ หาวิชาความรู้ใส่ตัวเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดคือ ก็มีคำถามเหมือนกันแหละว่าอยากจะได้เงินจากการขายพระ แล้วคุณคิดว่าได้เงินจากการขายพระห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยเนาะ กับการที่คุณคุณได้ได้ พระแท้ๆของสูตรวัดระฆังเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกว่า พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินเนี่ยหายากจริงๆนะที่เป็นพระแท้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้พระเก๊นี่ออกมาเกลื่อนเลยนะแล้วคนที่ไม่เคยเห็นของเก๊เนี่ยก็จะโดน โดนไม่ใช่น้อยครับเพราะว่าตอนนี้พระเก๊มันก็ขยับราคาตามพระแท้แหละใช่ไหมเพราะพระแท้เขาขายพันสองพันอย่างเงี้ยพระเก๊มันก็ขายพันสองพันเพราะว่ามันวางองค์เดียวโดดๆไงพอวางองค์เดียวโดดๆเนี่ยคุณไม่เคยเห็นใช่ไหม คุณก็ไปไปถามเขาคนขายเขาก็บอกอ่ะพันห้าพันห้าคุณบอกพันหนึ่งได้ไหมอ่าพันหนึ่งได้ไหมเอาก็ใส่ถุงไปดิใช่ไหมเออทีนี้วงการพระเก๊มันก็เลย บานสะพรั่งใช่ไหมแต่ โอกาสที่คุณได้เห็นพระแท้ ใช่ไหมเนื้อหาของพระแท้เนี่ยคุณเอาไปส่องส่องส่องดูแล้วโอ้โห เออเมื่อวานนี้ ผมได้ส่งพระไปให้ลูกค้าท่านหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ก็เนาะหวังว่าคงจะได้รับไปแล้วแล้วเอาไปฝึกดูใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะครับว่ามีอะไรที่จะต้อง เรียนรู้ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะ นี่คือพิมพ์คะแนนหรือพิมพ์ นะ พิมพ์คะแนน เออ เห็นชัดไหมอ่านี่พิมพ์คะแนน แล้วเนี่ยนี่ก็เป็นพิมพ์กลางเห็นนะพิมพ์กลางแล้ว อันนี้เป็นพิมพ์มาตรฐานใช่ไหมขึ้นเขาใหญ่กันมาหน่อยหนึ่ง เห็นสามองค์นี้แล้วใช่ไหม เห็นไหม อ่า แล้วเรามาพลิกข้างหลังดูกัน ปึ๊บใช่ไหม อ่า เห็นนะ นี่คือปฐมเหตุของการเรียนรู้การที่จะเสาะแสวงหาพระสมเด็จ ในตระกูลวัดระฆังนะครับคือ ประวัติความเป็นมาชัดเจนเพื่อนๆสามารถจะสืบค้นและค้นหาใน Google ได้แล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลชัดเจนมันลงไว้ให้เรียนรู้ศึกษา เนื้อหาของเขาเนี่ยเขาจะมาในทางสูตรเดียวกันโซนเดียวกัน โอเคนะครับ สามไซส์สามคันสามขนาดเนี่ย นะ ไอไซส์เนี่ยเป็นไซส์มาตรฐานนะไซส์พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับอ่าแล้วทีนี้ เนื้อของพระอันเนี้ยองค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์ที่ไม่ผ่านใช้เพื่อนดูนะ องค์ไม่ผ่านใช้เนี่ยเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยผมแบ่งไปในราคา สองพัน บาท แล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดปัญหาขึ้นที่ว่า คนที่ได้รับพระไปเนี่ยเอาพระไปไล่เช็ค ใช่ไหมไปเช็คไปตรวจไปหาคนนู้นคนนี้แล้วก็มาหลอกบอกว่าเอาไปให้อาจารย์โอ๊ตดูแล้วอาจารย์โอ๊ตบอกว่า นี่เนี่ยเป็น เป็นพระใหม่เกิน พอผมได้คุยกับอาจารย์โอ๊ตบางแพแล้วอ่ะอาจารย์โอ๊ตบอกว่า ไม่เคยเห็นนะไม่เคยมีคนเอาพระมาให้นะอ่าใช่ไหมก็แสดงว่าเขาเอาไปถามในกลุ่มที่ไม่ได้เล่นหาพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินหรือในกลุ่มที่ยังมีความเชื่อว่า สมเด็จหลังตราแผ่นดินเนี่ยเป็นของเก๊เป็นพระเก๊ที่มีอยู่ทุกบ้านใช่ไหมครับและเพื่อนดูว่าสภาพพระอย่างนี้เนี่ยนะ ใหม่เกินเหรอ พระแค่เจ็ดสิบปีอ่ะใช่ไหมแล้วสภาพเขา แบบนี้เนี่ย เห็นไหม ดูสูตรเนื้อเห็นไหมเราดูเห็นสูตรเนื้อแล้วเนี่ย พระแบบนี้เมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยขายไป สองพัน ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ย ห้าพัน ก็จะเอาอยู่ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับเพราะว่าสภาพเขาสวยนะสมบูรณ์ใช่ไหมครับ แล้วโอกาสที่จะได้เจอพระสภาพแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดดูนะว่า จะมีมีสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นองค์ปฐมเลย คือ ได้พระสวยองค์หนึ่งเนี่ยแหมมันไม่อายใครเลย ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่า ความสวยสมบูรณ์เนี่ย เพื่อนๆพอจะดูออกไหมว่าของสวยเนี่ย มันมันดูยังไงหนึ่งการกดพิมพ์พระเนี่ยเต็มไม่มีการบินปริ อ่าไม่มีการหักบิน และสภาพสมบูรณ์สวยงามอย่างนี้เนี่ย พบเจอได้น้อยนะครับเดี๋ยวนี้บางทีเห็นไหมเห็นเราเห็นเม็ด เม็ดพระสมเด็จ ของ สองสี่เจ็ดสี่ที่แตกกรุในเจดีย์วัดระฆังมาเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยใช่ไหมครับ อ่า แล้วทีนี้พระไม่ใช้เนี่ยสภาพเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยพอเอาไปให้คนที่เขาดูไม่เป็นเนี่ยมันก็บอกว่าใหม่เกินเป็นพระเก๊ แล้วทีนี้มาดูเนื้อขององค์ที่ ใช้ ใช้จัดจัดเนื้อจัดจัดเนี่ยเห็นนะ พระเนื้อจัดเนี่ยเขาจะออกโซนเนื้อเป็นแบบนี้ละ อ่า เพราะฉะนั้นนี่แหละคือการเริ่มต้นที่เพื่อนๆจะใช้ในการศึกษาหาพระที่เป็นสูตรเนื้อของวัดระฆังใช่ไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆดูสิว่าคนยุคก่อนเนี่ยเขาเลี่ยมเนี่ยแล้วก็เปิดเปิดหลังอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพื่อให้พุทธคุณนี่มันติดตัวติดเนื้ออ่า ใช่ไหม เห็นความหนึกนุ่มของของเนื้อเนื้อหาที่ผ่านใช้ใช่ไหม อืม เห็นไหมครับพอนั้นเสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาดูว่านี่ไง เนี่ยเปลือกหอยเนี่ย เห็นไหม เปลือกหอยที่หนึกนุ่มอย่างเงี้ย ความหนึกนุ่มของเปลือกหอยกับพระสมเด็จเนี่ยมันมาอยู่ในโซนเดียวกันแนวเดียวกันละ ใช่ไหมครับ นี่ไงคือ ถ้าเราเริ่มต้นด้วย สูตรจริงๆของเขาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเห็นได้ ว่า พอนั่นเสร็จเนื้อเนื้อเปลือกหอยเนี่ยมันก็จะใสๆแบบเนี้ยขาวๆแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะไปหาพระสมเด็จที่มีความเก่าได้
ช่วยกด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับสวัสดี